สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแชร์วิธีการทำงานกับ Artboard นะครับ ซึ่งอาจจะเป็น trick เล็กๆ น้อยๆ แล้วก็เป็นเทคนิคในการใช้งาน ซึ่งหลายคนเนี่ยอาจจะมีพื้นฐานอยู่แล้ว ถ้าสมมุติว่าเปิดโปรแกรม Illustrator ได้เนี่ย ก็ต้องรู้จัก Artboard อยู่แล้วนะครับ ผมจะมาเสริมในส่วนของ trick เล็กๆ แล้วกันนะครับ วิดีโอนี้มันไม่ได้มีสคริปต์แล้วก็อาจจะไหลไปเรื่อยๆนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยนะครับ โอเค Artboard นะครับ Artboard คือพื้นที่ในส่วนที่เราใช้ทำงานในโปรแกรม Illustrator อันนี้หลายคนรู้อยู่แล้วนะครับ แต่รู้ไหมครับว่า Artboard เนี่ยมันมีชื่อด้วยนะ เราสามารถตั้งชื่อ Artboard ได้นะ ก็เป็น Mockup Homepage อะไรอย่างนี้ได้ ตัว Mockup Homepage เนี่ยก็จะเป็นชื่อของ Artboard นี้นะครับ ตัวที่จัดการ Artboard ก็คือ ตัวนี้ Artboard ทู นะครับ หรือว่าคีย์ลัดของมันคือ Shift O ใน Artboard นะครับ เราสามารถเมื่อเราเลือก Artboard ทู เนี่ย สามารถกำหนดขนาดของมันได้เนาะ width height x y นะครับ ก็สามารถกำหนดได้หรือว่าขยายได้จากตรงนี้เลย ทีนี้นะครับ หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะว่า Artboard ใน Illustrator เนี่ยสามารถทำได้มากกว่าหนึ่งนะครับ ซึ่งมันสามารถ new Artboard ได้หลายวิธี โดยวิธีแรกนะครับ ผมขอแนะนำเป็นตัวมาที่ Windows แล้วก็เลือก Artboard นะครับ ในนี้จะเป็นตัวจัดการ Artboard เป็นหน้าต่างที่คอยกำกับ Artboard ทุกอย่าง วิธีการเพิ่ม Artboard จากตรงนี้ให้มาที่ New Artboard อ่าเราสามารถเพิ่มจำนวน Artboard ได้นะครับ ในอันนี้ผมเพิ่มมา ห้า อันเนาะกดเพิ่มอีกมันก็จะเด้งอย่างนี้ ในระยะห่างที่เท่าๆกันนะครับ ซึ่งมันก็เป็นระเบียบกับการทำงาน แล้วมันก็ง่ายด้วย ทีนี้นะครับข้างหน้าเนี่ยจะเป็นตัวเลขจำนวน Artboard ของเรา ส่วนอันนี้ก็จะเป็นชื่อ เวลาที่เราจิ้มเนี่ยจะสังเกตได้ว่ามันเนี่ยจะมาที่ Artboard นั้นเนาะ อีกอย่างนะครับ เราสามารถแก้ไขชื่อได้โดยการดับเบิลคลิกนะ เข้าไปได้ สมมุติว่าอ่าอย่างผมเนี่ยทำเว็บไซต์ใช่ไหมก็เป็นโฮมเพจเป็น about หรืออะไรแบบนี้ก็ได้เนาะมันก็มันก็ง่ายครับ เวลาที่สมมุติว่าเรามีเป็น สิบ Artboard เลยเรากลับมาทำแล้วก็เลือกที่ Artboard นี้ได้เลยอ่าอันนี้ก็เป็น เป็น process ที่ กราฟิกดีไซเนอร์มืออาชีพใช้กันเนาะ โอเค อันนี้สอนไปก็อาจ อาจจะได้ใช้ บางคนก็อาจจะไม่ได้ใช้ Artboard ก็ได้ เพราะว่าลักษณะงานมัน มันไม่ได้เหมาะกับ Artboard นะ ไม่ว่ากัน โอเค ทีนี้วิธีการลบ Artboard นะครับ ก็ทำได้ สอง วิธี วิธีแรกคือลบจากตรงนี้ได้เลย กับวิธีที่สองคือ Artboard Tool ที่ที่เลือกแล้วก็ลบได้ เมื่อกี้ผมสอนวิธีการสร้าง Artboard จากตรงนี้นะครับ อีกวิธีหนึ่งอันนี้ลืมบอกไปก็คือ มาเลือกที่ Artboard นะครับ กด Alternate ลากมาได้เลย อ่า อันนี้ก็ก็เล็งเองเนาะว่าเราอยากได้มันอยู่ตรงไหน นี่ก็จะเป็นฟรีแกน x แกน y เป็นการลากไปวาง ได้เหมือนกันนะครับ ผมขอกดลบหรือว่าวิธีลบกด delete เลยก็ได้ เลือกด้วย Artboard Tool แล้วกด delete เนาะ โอเค ทีนี้หลายคนก็มีคำถามว่าเวลาที่มันมี Artboard เยอะๆนะครับ มันจะ export ยังไง เพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ย สมมุติว่าผมอยู่หน้า about กดไฟล์ กด export หรือว่าอ่ะถ้าเห็นภาพง่ายๆ กด save for web นะ ไฟล์ export save for web เมื่อกี้มือลั่น อ่ะ มันก็จะเห็น Artboard เดียวนะ เมื่อก่อนนะผมก็ export ทีละ Artboard เหมือนกัน <laughs> ซึ่งวุ่นวายมาก วิธีที่มันจะสามารถ export Artboard หลายๆ อันได้นะครับ ก็คือมาที่ไฟล์ export เหมือนเดิม เลือกที่ export as นะครับ อ่า ทีนี้ก็เราสามารถเลือกนามสกุลของมันได้ แล้วก็เลือก range ของมันก็คือ สมมติว่ามี สี่ Artboard ก็เป็น หนึ่งถึงสี่ อยาก export หนึ่งถึงสอง ก็ได้ก็คือมันนับจากตัวเลขตรงนี้นะครับ หรือเราจะ export สามถึงสี่ ก็ได้เหมือนกันนะครับ มันก็จะเริ่มนับจาก Artboard ที่ สาม แล้วก็ Artboard ที่ สี่ แล้วกด export ก็ได้ไฟล์ที่ export ออกมา อันนี้ผมขอไม่กดเนาะ เพราะมันไม่ได้มีอะไร โอเค ก็สำหรับเทคนิคการใช้ Artboard ก็ประมาณเท่านี้นะครับ โดยปกติแล้วผมจะใช้หลายๆ Artboard เนี่ยกับงานที่จะต้องคุม Mood and Tone ให้มันอยู่ในธีมเดียวกัน หรือว่าเว็บไซต์ที่มันมีหลายหน้าที่มันจะต้องอ้างอิงของเก่าด้วยอะไรประมาณนี้ โอเคครับสำหรับ tutorial นี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ หลายคนก็อาจจะได้ความรู้เกี่ยวกับ Artboard ไปใช้งานไปประยุกต์ใช้งานกับงานของคุณได้ ถ้าเกิดชอบอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe กดแชร์ แล้วก็หากใครอยากติดตามคอนเทนต์ของเราอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ